เห็ดตีนแฮดพ่อไปเก็บมาในกระสอบ นี่อีก อันนี้ดอกยังไม่ใหญ่นะฮะ แต่กำลังสวย สิบกรกฎาคมเข้าพรรษา เห็ดตีนแฮดนะครับ ใครไปเจอซื้อกินนะครับ โคตรอร่อยนะฮะ
เนี่ย
อร่อยมาก เห็ดนางฟ้านี่อายเลยนะครับ
ไม่เอา
เนี่ย อันนี้ก็อร่อยอะไปย่าง ต้ม
โอ้เปื้อนดินหมดเลยเว้ย
อันนี้มันเป็นดอกดอก
อันเนี้ยไปย่างไปต้ม อย่างนี้ก็อร่อย เห็ดเขาจะไม่มีกลิ่นครับ
ตอนนั้นน่ะอาตุ้ย
เห็ดตีนแรดเกิดในรอยตีนช้างครับ พอดีว่าบริเวณบ้านมีเขาแถวบ้านมีช้างเข้ามาอยู่ช้างป่า แล้วพอเข้าหน้าฝนเห็ดอันนี้จะเกิดเยอะมากเลยครับ เก็บได้ทีเป็นเข่งเป็นกระสอบเลยฮะ เกิดตามรอยตีนที่ช้างเดิน
คนที่สาม อ่ะ
เทียบกับขันครับ
เอา
อันนี้ถ้าปล่อยให้ใหญ่มันก็จะดอกใหญ่ได้ปริมาณเยอะกว่านี้ ใครเจอซื้อกินนะครับ โคตรอร่อยนะฮะ
ช้างก็ลอย
เป็นเห็ดป่านะครับ หากินยากนะปีละครั้ง ไม่ได้มีเรื่อยๆ
เมื่อวานก็เห็นแต่แดงรถเอาไปขายหน้ารถ
ล้างทำความสะอาดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปต้มไว้เอาไว้กินนานๆ ใส่ห้องฟิตไว้ นี่ครับต้มแล้วก็มาทับเอาน้ำออก แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ห้องฟิตไว้แล้วมันเก็บไว้ได้กินนานครับ